หลังจากที่กลับมาจากโอมานสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็กลับมาใช้ชีวิตปกติเช่นเคยค่ะ เด็กๆก็กลับไปเรียนเหมือนเดิม ขึ้นรถบัสก็เวลาเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือท้องฟ้าสว่างเร็วขึ้นค่ะ ส่งเด็กๆเสร็จแล้วก็กลับขึ้นห้องนะคะ วันนี้ห้องสะอาดมากเลยค่ะ ก็เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับโซฟาชุดใหม่นะคะ ของเก่าก็ผุพังแล้วก็ดำเป็นคราบตามกาลเวลาค่ะ เช่นเดียวกับนาฬิกานี่ก็ตายเหมือนกันค่ะ ยังไม่ได้ซื้อถ่านใหม่มาเปลี่ยนเลยค่ะ
เอาละค่ะสำหรับเช้าวันนี้ก็จะไม่ทำงานต่อนะคะ แต่ว่าจะไปนอนต่อค่ะ เพราะว่านอนแค่สามชั่วโมงนะคะ ใช่ใช่ใช่มันเป็นความผิดเราเอง มันไม่ใช่ว่าเราจะนอนไม่หลับอะไรหรอก แต่ว่าเราอยากจะตัดต่อคลิปให้เสร็จเนาะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสองวันนะคะ เราก็เลยแบบใช้เวลาตอนกลางคืนตัดต่อคลิป เออ จนถึงตีอะไรอะ ตีสามกว่าๆแหละ ตีสามนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการโพสต์ด้วย จากนั้นก็เข้านอน พอนอนปั๊บ ก็ต้องตื่นมาเตรียมอาหารให้ลูกใช่ไหมคะ ช่วงตีห้า ตื่นสายหน่อย ตีห้า แล้วก็เนี่ยแหละช่วงเวลานี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้านอนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ก็คงต้องรีบตื่นเหมือนกัน เพราะว่าต้องมาทำอาหารให้กับลูกๆ เพราะว่าวันนี้ลูกๆสอบกันนะคะ ก็จะมีมินนะกับตาต้าที่สอบเด็กเอ่ออนุบาลไม่ได้สอบ วันที่เขาสอบเนี่ยเขาก็จะกลับมาเร็ว ดังนั้นก็คือต้องเตรียมอาหารให้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่า KhunTao จะทำอะไร ตอนนี้ข้าพเจ้าขอไปนอนนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้ว KhunTao ตื่นมาอีกทีประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ แล้วก็นอนเออระเหยอยู่พักหนึ่งเนาะ แล้วก็อะไรนะ จากนั้นก็อาบน้ำแต่งตัวสวยๆนะคะ แล้วก็มาเข้าครัวนี่แหละ อ่า ทีแรกเนี่ยเราก็คิดว่าลูกจะกลับมาช่วงเที่ยง แต่พอเวลามันเลยผ่านไปเนาะ สรุปก็ไม่มีวี่แววว่าเด็กๆจะกลับมา เราก็เลยโอเคทำช้าลงไง ทำอาหารช้าลง จริงๆถ้าเด็กกลับมาช่วงเที่ยงเนี่ยเราจะต้องทำเร็วกว่านี้ แต่จากการสังเกตการณ์แล้วนั้นดูทรงจะมาแบบเออน่าจะมาถึงประมาณแบบบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ย เราก็เลยโอเคเพิ่งจะมาทำนะคะ เมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือเกี๊ยวน้ำ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกี๊ยวน้ำง่ายๆนะคะ คือเราก็จะปรุงตามใจฉันเนี่ยแหละ เอาล่ะ ที่ใส่ลงไปนี่ก็คือไก่บดนะคะ อันนี้เป็นไก่บดแบบแช่แข็งมา ปกติเวลาซื้อไก่บดนะ สำหรับคนที่อยู่ที่นี่แนะนำอีก สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่เราอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่หรืออาจจะไม่เคยดูคลิปที่ KhunTao แนะนำอย่างถ้าจะซื้อไก่บดแช่แข็งอ่ะให้ซื้อยี่ห้อนี้นะคะ เอาคาเบียจะเป็นไก่คือจะมันจะเป็นรสชาติไก่จริงๆอ่ะไม่ได้มีส่วนผสมของแป้งของถั่วเหลืองอะไรเงี้ยที่ทำให้รสชาติมันแบบเพี้ยนๆเนาะดังนั้นเวลาเอามาทำอาหารอะไรที่เป็นลักษณะแบบเกี๊ยวน้ำหรือซาลาเปาหรือว่าเป็นแบบจะทำเป็นไก่สับไก่บดอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นรสชาติไก่ที่ดีงามมากนะคะอันนี้ก็คือตอนที่อยู่อาบูดาบีอ่ะพี่ตุ๊กตาเนาะ เอ่อคนที่ KhunTao เอ่อเช่าบ้านอยู่ด้วยอะค่ะเจ้าของบ้าน เขาก็จะใช้ยี่ห้อนี้ตลอดเราก็เลยแบบเลียนแบบพอเลียนแบบแล้วติดใจเออมันออกมาอร่อยจริงๆนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราก็จะมาปรุงกันนะคะ จะปรุงยังไงดีจริงๆก็ไม่ได้ทำนานอะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปหน่อยแล้วกันนะคะ อารมณ์เหมือนทำลูกชิ้นให้เนื้อมันเด้งๆหน่อยอะ ใส่ประมาณนี้แหละไม่ต้องใส่เยอะมาก แล้วก็จะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ สามแล้วกัน แล้วก็มีน้ำมันหอยด้วยเนาะ เอาล่ะใส่น้ำมันหอยลงไป เท่าไหร่ดี วันนี้กลับมาใช้ของยี่ห้อนี้ไม่ได้ใช้นานมากเลยลี ลีคิมฮีเอ้ยลีคิมคีเออของแพนเอ้ยแพนด้าแบรนด์นะคะมีฮาลาลนะคะ เอาล่ะจากนั้นก็จะใส่พริกไทย ลงไปพริกไทยดำจากนั้นเราก็จะใส่ ผงกระเทียม เป็นการลัดขั้นตอนไม่ต้องมาสับกระเทียมนะคะขี้เกียจค่ะ เอาล่ะจากนั้นเพื่อให้เนื้อเด้งยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาค่ะเบกกิ้งโซดาไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่แบบ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนก็พอ ไม่งั้นมันจะเด้งเกิน แต่ถ้าชอบเด้งเด้งมากๆก็ก็ใส่ใส่เข้าไปนะ แต่ก็อย่าใส่เกินครึ่งช้อนอะ เอาล่ะเราก็จะทำการ ใช้มือดีกว่านะจ๊ะใช้มือดีกว่าใช้มือคลุกค่ะ KhunTao ก็จะใช้วิธีการชิมสดนั่นแหละ แตะแตะลิ้นนะคะ วันนี้ยังเย็นอยู่เลยอ่ะ มันเป็นแช่แข็งเนาะ หนาว มือ จ้ะ
We come back from home. We
We come back from home. We come back from home.
Oh, we
สวัสดีค่ะ I am locking this to cover the mess.
uh anyways, so I think I passed, but yeah, I'm pretty sure. Like ninety percent sure that I passed the Arabic exam, but she's not sure because she's so dumb dumb.
She will.
Me and my friends were crying.
She she will inshallah.
Bye bye.
Yeah. Bye. เอออ่ะกลับมาทำกันต่อนะคะ สรุปเด็กๆกลับมาเร็วกว่าที่คาดแต่มีแต่ตาต้ากับเอ่อมินนะนะคะ ส่วนมารยามก็เข้าโปรแกรมหลังหลังเลิกเรียนเนาะ คือวันนี้ที่สองคนนี้กลับมาเร็วเพราะว่าเขามีสอบอย่างที่บอกไปนะคะ ตะกี้เราชิมแตะๆแล้วนะ มันก็ จืดไปหน่อย ใส่อันนี้เข้าไป จะใส่เกลือก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วนั้น อันนี้KhunTaoก็จะใส่สารให้ความหวาน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ห่อ ห่อ ห่อลังกวย <laughs> I'm sorry ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะคะ ไม่มีเวลา search ค่ะ เอาละ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะห่อเลย แล้วก็ลวกแค่นั้น ส่วนน้ำซุปKhunTaoจะทำง่ายๆเลยนะคะ ก็จะใช้ผงราเมนที่ได้มาวันก่อนนั่นแหละในการทำน้ำซุปนะคะ Baby baby bring me the big bottle of เอ่อ อะไรนะ water ดิ เยอะหรอ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก่อนที่จะทำเกี๊ยวนะคะ ขอดื่มกาแฟเย็นก่อนนะคะ ให้ชื่นใจ คือยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า แล้วก็นอนด้วยเนาะ ทำไม F ค่ะ ไอ เอฟ แบบน้ำหนักขึ้นน่ะ ความหวานต้องพอดีนะคะ กาแฟของเรามันถึงจะแซ่บนะคะ แล้วก็น้ำร้อน น้ำร้อนที่เดือดมาสักระยะแล้ว แต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่ ช่วงวันนั้นของผู้หญิงผู้หญิงKhunTaoก็ยังไงอะก็เป็นคนที่ดื้อนะ ก็ยังกินของเย็นอยู่นะ แต่ว่าเราก็จะสลับกันไปไง ไม่ใช่ว่าเราจะกินแต่น้ำเย็นกาแฟเย็นอย่างเดียว ช่วงเวลากลางคืนหรือว่ากลางวัน KhunTaoก็จะกินแบบชาร้อนนะคะ แล้วก็ อ่า เมื่อวานนี้ เอ้ย เมื่อคืนนี้ก็ต้มน้ำขิงดื่มเหมือนกันเนาะ น้ำขิง น้ำ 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 น้ำขิงร้อนๆค่ะ เอาแหละ อันนี้ก็เป็นกาแฟกับสเตเวียนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำมะพร้าวค่ะ ใส่ไปประมาณนี้ก่อนเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำแข็ง อยากดื่มกาแฟแบบใส่น้ำแข็งบดแบบบ้านเราอะ แต่ที่นี่ตามร้านกาแฟไม่ค่อยมีแบบนั้นนะ อาจจะบางร้านบางร้าน ส่วนใหญ่เขาจะใช้ก้อนใหญ่หรือว่าเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นแบบบด ของบ้านเรามันสะใจดี เอาละจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ เติมนมเข้าไป แต่ว่าเราจะเติมนมธรรมดาไม่ได้ เราจะต้องเติมนมแบบ ฟองนมนะคะ ทำเป็นฟองนมหรูๆนะคะ ใส่ลงไปในขวดค่ะ แล้วเราก็จะทำการเขย่านะคะ เช็ค เป็นสาวเช็ค ใครรุ่นเดียวกับเราเนี่ยต้องรู้จักสาวเช็ค มันหลายปีมากเลยนะ น่าจะแบบสามสิบห้าปีหรือเปล่าสามสิบปีได้ละโฆษณาประมาณนั้นไหมคะ KhunTao ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนมต้องเย็นนะ มันถึงจะออกมาเป็นฟองดี ถ้านมไม่เย็นอ่ะ มันจะแบบกว่าจะเป็นฟองนี่ยากมาก เอาล่ะ เท่านี้ก็พอ ไม่อยากรอแล้ว นี่เห็นไหม ก็เป็นฟองไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะ เร็วกว่าด้วยจ้ะ เราก็จะได้กาแฟหรูดื่มที่บ้าน ถ้าอยากได้มอคค่าก็เติมโกโก้ลงไปด้วยนะคะ อร่อยมาก ลืมลืม คือบางทีเราก็ทำเป็นโกโก้เย็นเหมือนกันนะคะ นี่แล้วเราก็มีหลอด อันนี้ก็หลอดรีไซเคิลนะคะ เป็นหลอดที่ เอ้ย หลอดรี หลอด reuse เออ คือใช้แล้วใช่ป่ะ ก็ล้าง แล้วก็ใช้ใหม่ เรามีไอ้แปรงน้อยๆที่แบบใส่เข้าไปในรูนี้แล้วก็ทำความสะอาด ได้แล้วค่ะ กาแฟหรูของเรา อ่ะ เดี๋ยวจะดื่มแล้วก็ทำหน้ามีแหงมีแหงให้ดูนะคะ อืม สดชื่น เวอร์วังเวอร์วัง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาห่อเกี๊ยวกัน KhunTao ก็จะห่อง่ายๆค่ะ ก็ตามสไตล์เนาะ เป็นคนขี้เกียจเนาะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าแบบ ยิ่งปัจจุบันเนี้ยเราเห็นแม่ค้าเขาห่อแค่แบบพับครึ่งแค่นั้น เออ ก็ได้แล้วอะ สมัยนี้มันไม่ต้องซีเรียสแล้วอะ แค่ออกมาอร่อยถูกปากคนกินก็ถือว่าใช้ได้แล้ว KhunTao ชอบมากอะไรแบบนี้ไม่ต้องแบบยึดหลักการอะไรมากมายอะนะคะ เอาล่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาห่อเกี๊ยวแล้วนะคะ ตะกี้ลูกสาวมาห่อ ก็ห่อได้ดีเหมือนกันนะ เราไม่ได้บอกวิธีการห่อนางก็ห่อได้โอเค คือเคยสอนคราวที่แล้วแหละ เอาลืมเตรียมน้ำเปล่า ไม่ต้องเตรียมก็ได้เนาะ อย่างนี้เลยก็ได้ ง่ายๆ แบบนี้ ไม่ต้องรีบทำอาหารมากเลยวันนี้ คือเพิ่งนึกได้ หลังจากทำเกี๊ยวเสร็จต้องเตรียมอาหารเย็นเลย เพราะว่าเดี๋ยวKhunTaoจะต้องไปหาหมอฟันนะคะ คือจริงๆอ่ะมีนัดกับหมอฟันตั้งแต่ก่อนจะไปโอมานแล้ว แต่มันจะมีช่วงหนึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้ว่า เอ่อ สภาพอากาศที่เอมิเรตส์อ่ะมันไม่ดี แล้วหมอเขาก็เลยโทรมาเลื่อนเนาะ เลขาหมอเขาโทรมาเลื่อน แล้วพอนี้เราก็ติดไปโอมาน ตอนนี้ก็ยาวเลยไง เราก็เลยต้องโทรไปทำนัดใหม่นะคะ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่อุดฟันแบบชั่วคราวอะค่ะ ก็เริ่มแบบกร่อนลงกร่อนลงแล้ว ก็หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เอาเราก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะ ห่อง่ายๆเลยแบบนี้ เป็นก้อนๆ ควรจะบีบให้เข้ากันมากกว่านี้ ในการทำเกี๊ยวเนาะก็เอ่อการปรุงก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเอ่อปรุงแบบไหนยังไงแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ คือเวลากินเกี๊ยวแต่ละร้านรสชาติมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ คือมีครั้งหนึ่ง KhunTao ได้แบบตระหนักจริงๆว่าแบบเฮ้ยความอร่อยของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน คือที่ผ่านมา KhunTao ก็จะทำอาหารให้พ่อละมุดใช่ไหมคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นมักกะโรนีคั่ว พ่อละมุดอะเขาจะชอบมักกะโรมักกะโรนีคั่วสไตล์ KhunTao มาก เขาบอกว่าเขาชอบมันแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวมักกะโรนีก็จะแบบกรอบๆแข็งๆหน่อย เราก็เข้าใจมาตลอดว่าแบบเฮ้ยมักกะโรนีเราเนี่ย <laughs> เป็น ขอไปลิ้นพัน มักกะโรนีเราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยอียิปต์แท้แน่ๆเลยอะไรเงี้ย รสชาติมันต้องแบบโอเคที่สุดแล้วอะไรเงี้ย แต่พอเราได้กินของ เรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าอะไรอะคะ พี่สะใภ้ของพ่อละมุด เออ ภรรยาพี่ชาย ภรรยาพี่ชายพ่อละมุด อ่า มักกะโรนีของเขาอะมันก็จะออกแบบนุ่มๆหน่อย เขาจะต้มแบบจนนุ่มเหมือนบ้านเราเลยอะ แล้วก็จะมีความชุ่มน้ำซอสมากกว่า แล้วก็ชุ่มน้ำมันมากกว่า ตอนนั้นแหละเราก็เลยได้เรียนรู้ว่า อ๋อ เออ การทำอาหารของแต่ละคนต่างกันไป แล้วก็ความชอบของแต่ละคนก็ต่างกันไปด้วย พอดีว่าพี่ชายพ่อละมุดอะเขาชอบให้มักกะโรนีของเขาเนี่ยแบบออกแฉะๆหน่อยนะคะ ส่วนพ่อละมุดเขาจะชอบแบบแบบแห้งๆเนาะ ดังนั้นก็แตกต่างกันไป อย่างการทำเอ่อมันฝรั่งอบ KhunTao สังเกตว่าถ้าอย่างของพี่สะใภ้พ่อละมุดเนาะ ก็จะเป็นแบบ เอ่อ เนื้อมันฝรั่งบดอ่ะค่อนข้างจะแบบ เละหน่อย ไม่ใช่เละ คือมันจะนุ่มอ่ะ มันจะเอ่อนุ่มกว่าของ KhunTao อ่ะ แต่ของ KhunTao อ่ะมันจะเป็นแบบชิ้นๆอยู่ไง เพราะพ่อละมุดเขาชอบแบบนั้นนะคะ ดังนั้นความอร่อยว่าไม่ได้แต่เลยว่าถูกปากใครหรือเปล่านะคะ
แล้วนะ
เหมือนแบบพี่ชาย KhunTao อ่ะ เอ่อ ผัดกะเพรา KhunTao จะชอบผัดกะเพราแบบมีน้ำเยอะๆ พี่ชายเขาจะชอบแบบคั่วแห้งเลยนะคะ ความชอบก็ต่างกันไป เอาล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไป จะบอกว่าเกี๊ยวที่ได้มาก็คือได้มาตั้งแต่ตอนที่กลับไทยนะคะ ก็หอบมาประมาณนึง จริงๆอยากจะหอบมาเยอะกว่านี้ แต่ว่าเกรงใจน้ำหนักนะคะ วิธีการเก็บรักษาของคนอยู่ต่างแดนก็แช่ตู้แข็งจ้ะ อยู่ได้เป็นปีจ้ะ ไม่ซีเรียส ไม่เน่าไม่เสียแน่นอน ขอให้แบบไฟไม่ดับว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่งั้นตู้แช่แข็งมันก็จะใช้งานไม่ได้นะคะ ของก็จะเน่าเสียง่ายนะคะ เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวไปทำต่อให้เสร็จ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ในขณะเดียวกัน KhunTao ก็ต้มน้ำเพื่อที่จะใส่ผงราเมนลงไป ที่แนะนำเมื่อวานเนาะ มีฮาลาลนะจ๊ะ มีฮาลาล เดี๋ยวเพื่อนๆมีคำถามอ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว เราก็จะใส่ลงไปก่อนเลยนะ ในขณะที่เรารอเกี๊ยวสุกนะคะ เราก็จะ นี่เรามีกระเทียมเจียวเหลือ เราก็ใส่ถาดนี้ไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเกี๊ยวลงเนาะ มันจะได้ไม่ติดกันนะคะ มันก็จะมีความเป็นน้ำมัน เอาล่ะ ใดๆก็ตามก็จะเพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกโดยใช้น้ำมันนี้แล้วกัน น้ำมันมะกอกนะคะ เพราะว่าความมันมันไม่พอ อ่ะตะกี้นะคะ ก็ตักเกี๊ยวใส่ลงไปในถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ ก่อนหน้านี้คิดว่าตัวเองกดถ่าย ลืมกดถ่ายจ้ะ เอาล่ะ เดี๋ยวรอดูรอบสองแล้วกัน ตอนเราตักลงใส่ถาดนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดที่สอง ก็น่าจะเสร็จแล้ว อ่า ตอนนี้เกี๊ยวรอบสองของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ต้องดูดีๆว่าฉันกดถ่ายหรือเปล่า นี่นะหน้าตานะคะ คือพอทำจริงเนาะออกมา รู้สึกว่าทำไมมันน้อยแบบนี้เนี่ย แล้วลูกฉันก็กินเยอะไง คือเวลาที่เราทำอาหารบ้านเองเนาะ ทำอาหารที่บ้านเองอะ เราก็จะยังไงอะ ไม่ได้งกอะ ก็คือให้ลูกเต็มที่เลย ดังนั้นเวลาลูกไปไทยเนี่ยบางทีลูกก็ไม่คุ้นชินเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าร้านค้านะคะ แต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ เวลาเราทำอาหารที่บ้านเราก็แบบ เออ จัดเต็มเวลาไปที่ร้านเขาก็ต้องแบบ เออ ยังไงอะ กำ เอ้ย จำกัดปริมาณที่เสิร์ฟให้ลูกค้าแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
What time is it?
เอาละค่ะ เมื่อได้แล้วนะ เราก็เอามาคลุกกันหน่อย ให้มันจะได้ไม่ติดกัน น้ำมันจะได้ทั่วถึงนะคะ เวลาคนนี่ก็ใช้แบบทัพพีแบบนี้เนาะ อย่าใช้แบบทัพพีแบบอลูมิเนียม เดี๋ยวมันขาด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้น้ำสำหรับทำซุปของเราก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
ร้อน
เราก็จะอย่างนี้เลยนะคะ ใส่มันลงไปเลยนะคะ สองถุง อารมณ์เหมือนแบบใส่ซุปก้อนอะ แต่ความอร่อยต่างกันนะคะ วันก่อนเอาผัดข้าวผัดใช่ไหม เออ อร่อยดีงามมาก แต่ว่ายังไม่เคยลองแบบ แบบน้ำซุปนะคะ ก็น่าจะแซ่บแหละ เดี๋ยวเราจะมาลองกัน ชีวิตนี้ช่างง่ายดายค่ะ เอาล่ะ ส่วนไอ้ไก่ที่เหลือเราก็จะเอามาใส่นะ มือดิฉันสะอาดนะคะ เราก็ใส่เป็นตอนๆอย่างเงี้ยแหละ อารมณ์แบบบะช่อ แต่เนื้อน่าจะไม่ได้เด้งเท่านะคะ เพราะว่าดอกก็ไม่ได้ใส่เบกกิ้งโซดาเยอะเท่าไหร่ และตอนนี้น้ำซุปของเรานะคะ ก็ได้แล้ว ชิมรสชาติตะกี้อร่อยดีงามมาก ละมุนมาก แต่อาจจะต้องเติมซีอิ๊วขาวลงไปอีกนิดนึง เพราะว่ามันยังเข้มไม่พอนะคะ มันออกจางๆหน่อย แต่อร่อยแล้ว ความผงชู แต่แค่นี้ไม่พอ เราก็จะใส่อะไรนะ ต้นหอมซอยลงไปด้วยนะคะ เก๋ๆนะคะ เก๋ๆ ง่ายๆ การทำเกี๊ยวน้ำมันง่ายมากนะคะ หรือต่อให้ทำน้ำซุปเองก็ง่ายค่ะ ไม่ยากเลย มีโครงไก่หรือว่าใช้ไก่สับทำน้ำซุปก็ได้ละ เราก็ใช้ซีอิ๊วขาวในการปรุงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวอาจจะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกเพราะว่าเราอาจจะต้องการน้ำซุปมากกว่านี้นะคะ เข้าไปอีก ไก่ก็ดูเด้งดีงามเลยทีเดียว อารมณ์แบบบะช่อนะคะ นี่ Amazing ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวKhunTaoจะ เอ่อ ทานให้ดู ใส่ประมาณนี้ กินห้าก็พอ เพราะว่ามีแผนจะกินอย่างอื่นด้วย มีอาหารเหลือนะคะ นี่นะ แล้วเราก็ตักน้ำซุปใส่ลงไปค่ะ พร้อมกับไก่ก้อนของเรา เพียงเท่านี้เกี๊ยวน้ำของเราก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชุบ มาชาอัลลอฮ์ อ่ะ แต่เท่านั้นยังไม่พอ เรามีถั่วงอกใส่เข้าไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เกี๊ยวน้ำของเรา อ่ะ ตักให้ดู อร่อย อร่อย เราลองกินแล้วอะ อร่อยแบบเรียบง่ายนะคะ ลองไปทำกันดูได้จ้ะ Yeah, she come. อ่ะ มารอน้องสาวกันนะคะ She said she will do. อ่ะ พี่น้องไปรับน้องนะคะ มาแล้ว มาแล้ว สาวน้อย <laughs> เอาวันนี้มินนาจะเลี้ยงน้องนะคะ ด้วยเงินของนาง จะซื้อไอติมให้นาง เอ้ย จะซื้อไอติมให้น้อง Yes, Nana will buy for you. Oh, you want to lead us to the house? Okay, you will. ตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลา สี่โมงกว่าๆได้แล้ว KhunTaoก็ต้องเตรียมทำอาหาร แต่จะยังไม่ทำตอนนี้นะ แค่เตรียมของไว้ก่อน พอหาหมอฟันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำต่อนะคะ ที่จะทำวันนี้ก็คือจะทำเป็นเนื้ออบมันฝรั่งค่ะ ที่เพื่อนๆคุ้นเคยนั่นแหละ แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะทำแบบแห้งหรือว่ายังไงดี หรือจะทำเป็นแกง หรือว่าจะอบอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีสามแบบไง เราก็คิดดูก่อน แต่ถ้าอบเนี่ยมันก็ใช้เวลานะคะ ในการที่จะให้เนื้อมันสุกนุ่มดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบตะกี้พ่อละมุดโทรมาบอกพ่อละมุดว่า เออเธอช่วยกินอะไรมาก่อนเลยนะ ไม่ต้องมาโหหิวมานะ เพราะว่าฉันต้องไปทำฟันแล้วฉันกลับมาฉันต้องทำอาหารช้าแน่นอน เอาล่ะ ก็เตรียมไว้ประมาณนี้ เราขาดมะเขือเทศกับแครอท เดี๋ยวจะไปซื้อมะเขือเทศกับแครอทมานะคะ เอ่อ หลังจากที่กลับจากหมอฟันแล้วนะ เรามีเวลาอยู่นิดหน่อยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที KhunTao ก็จะมาหมักเนื้อแล้วกัน ปกติก็ไม่ ไม่ต้องหมักอะไรหรอก แต่วันนี้อยากจะพิเศษก็หมักด้วยเกลือกับพริกไทยไว้ก่อน เอ่อ ปกติKhunTaoจะทำเนื้อชิ้นใหญ่เนาะ แต่ว่าอันนี้ทำชิ้นเล็ก เราเห็นคนตุรกีเขาทำเขาทำเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วมันน่ากินดีอะ เราก็เลยเออเอาเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องเป็นสไตล์อียิปต์นะคะ สังเกตว่าคนตุรกีอาหารตุรกีคล้ายอาหารอียิปต์ แต่ว่าเนื้อสัตว์เวลาเขาทำอะ เขาจะทำเป็นชิ้นเล็กกว่า ไม่เหมือนแบบคนอียิปต์จะทำเป็นชิ้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็การใส่น้ำมันอะไรของเขาเนี่ยใส่น้อยกว่า ถ้าเขาใช้น้ำมันเขามักจะใช้น้ำมันมะกอกนะ เท่าที่สังเกตดู สะใภ้ตุรกีหรือว่าคนอยู่ตุรกีช่วยมา confirm ด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่KhunTaoพูดไปเนี่ยถูกต้องไหมจ๊ะ ประมาณนั้น เราชอบอาหารตุรกีเพราะมันดูสุขภาพกว่าอาหารอียิปต์นั่นแหละ เอาล่ะ เราก็จะหมักไว้แค่นี้แหละ เราก็จะใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินไปที่ร้านหมอฟัน คลินิกหมอฟัน เออ ทันตกรรม <laughs> คลินิกทันตกรรม <laughs> เมื่อไหร่จะพูดชื่อที่ถูกสักทีนะคะ อันนี้ก็เดินไปคนเดียว ก็ต้องข้ามถนนคนเดียวช่างน่าสงสารเหลือเกิน เพราะเราเกลียดการข้ามถนนนะคะ เอาล่ะ นี่ออกมาก็เปลี่ยนชุดนะ จริงๆที่แรกกะว่าจะไม่เปลี่ยน แต่พอดีว่าชุดเราอ่ะมันมีกลิ่นหอมไง ไม่ใช่กลิ่นหอมนะคะ ไม่ใช่หอมที่ตรงข้ามกับเหม็น แต่เป็นกลิ่นหอมหอมแขกค่ะ เพราะว่าเราหั่นหอมแขกใช่ป่ะ แล้วแบบต่อให้ล้างมือกลิ่นมันก็ยังติด แล้วมันก็แบบติดเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เราก็เลยเปลี่ยนนิดนึง เอาล่ะ เดี๋ยวจะไปหาหมอฟันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตตอนเสร็จแล้วแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพ่อละมุด พ่อละมุดกลับมาถึง เอ่อ ที่อะไรอะ <laughs> ป้ายรถเมล์พอดี เราก็เลยรอพ่อละมุดเดี๋ยวจะเดินกลับไปที่ห้องด้วยกันนะคะ เด็กๆก็อยู่กันลำกันลำพัง เราก็โทรไปเช็คแล้วนะคะ เด็กๆก็บอกว่าแฮปปี้ดีจ้า ตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ ต้องรีบทำอาหารเลย เราก็จะทำที่เตาเนี่ยแหละ เพื่อให้มันเสร็จเร็วเนาะ ไม่ ไม่เอาเข้าเตาอบ ทำตรงเนี้ย เตาแก๊ส เร่งรัด เร่งรัด เราก็จะใส่หอมแขกแล้วก็กระเทียมลงไปก่อน จริงๆเอาไปผัดก่อนดีกว่า วันนี้ก็จะทำวิธีที่ต่างไปจากเดิมแล้วกันนะคะ อันนี้เราก็ตั้งไฟเลย อ่ะ เราจะใส่ เราจะใส่กีในการทำ เอาผัดก่อนนะคะ วันนี้วิธีการก็จะแปลกไปหน่อย ทำตามความรู้สึกเราก็จะผัดหอมแขกก่อน เอาเราจะไม่รอแล้วนะ ใส่ใส่เนื้อเอ่อวัวลงไปเลยนะคะ คือพักหลังมาเนี่ยก่อนไปโอมานจนถึงกลับมาจากโอมานเราสั่งอาหารค่อนข้างบ่อยมากเลยรู้สึกว่าเออมันเปลืองอะ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยอะเนาะอยู่โอมานมันก็ต้องสั่งอะเราทำอาหารไม่ได้ มันก็เลยรู้สึกว่าเออใช้เงินไปกับการสั่งอาหารกินอาหารนอกบ้านเยอะเกิน เราก็เลยอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์จากนี้ก็คือจะทำอาหารที่บ้าน ทุกมื้อ แล้วเดี๋ยวก็ใกล้เข้าเดือนรอมฎอนแล้วค่ะ ก็คงจะทำอาหารน้อยลงแหละ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่บรรดาเครื่องเทศลงไปนั่นก็คืออบเชยใบกะวานลูกกะวานนะคะ และด้วยความเร่งรีบตอนนี้เราจะไม่รอแล้วนะคะ เราก็จะใส่บรรดาผักต่างๆลงไป ดีไหมโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน I'm sorry แอมก็สับสนเนาะ มันรีบอะ เอาใส่ซอสลงไปก่อน คือโดยปกติอาจจะต้องใช้มะเขือเทศนะคะ แต่ว่าเราลืมซื้อมา ตอนไปเนสโต้ตะกี้ก็แบบ เออซื้อมาแต่แครอทแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะมันมีอย่างที่ต้องซื้อแต่คิดไม่ออกไง ก็เลย เอาละ เดี๋ยวจะใส่ tomato paste ลงไปด้วยเพราะว่ามันเข้มไม่พอ อันนี้จะเป็นเอ่อประมาณว่าเป็นน้ำมะเขือปั่นแบบกระป๋องแบบกล่อง แบบเข้มข้นนะ อ่ะตอนนี้เราก็ใส่น้ำลงไปเลย เราจะทำการปล่อยเคี่ยว ให้เนื้อสุกนุ่มดี สักประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักตามต่อลงไปนะคะ อันทำเล่นลามาค่ะ คือผ่านไปประมาณเกือบ สามสิบ นาทีได้เนื้อนุ่มเร็วมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ส่วนเนื้อเป็นส่วนเนื้อที่ดีด้วย ไม่รู้ส่วนอะไร พูดให้ดูดีเข้าไว้แต่ไม่รู้ส่วนอะไรค่ะ ฉันเอ่อเลือกซื้อเนื้อไม่เป็นนะคะ แต่ฉันทำอาหารได้จ้า นี่ก็จะใส่แครอทลงไปเลยนะ ตามต่อด้วยมันฝรั่งนะคะ จริงๆควรหั่นเป็นแบบลูกเต๋าอะถ้าจะทำแบบนี้ แต่จริงๆหั่นแบบนี้ก็ได้มันไม่ได้ซีเรียสหรอกแล้วแต่ บางบ้านเขาก็หั่นสี่เหลี่ยมบางบ้านเขาก็หั่นแบบนี้นะ บ้านฉันก็ไปตามสภาพจ้ะ อยากทำอะไรก็ทำจ้ะ เดี๋ยวต้องเติมน้ำเข้าไปอีกนะคะ อ่ะ นอกเหนือจากนี้ นอกเหนือจากนี้ ก็ยังมีนี่ด้วย ถั่ว แครอทและถั่วเนี่ยจะให้จะทำให้น้ำสตูหรือน้ำน้ำแกง แล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนอ่ะ มีความหวานอร่อยนะคะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์ก็อร่อยนะจ๊ะจะบอกให้ แต่ก็ต้องใส่แต่พอดี เดี๋ยวมันจะหวานโพดเด้อ กะปริมาณให้ถูกต้องนะคะ เอาละเอาละเดี๋ยวเติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อน เราก็จะต้มให้น้ำมันแบบงวดลงนะคะ เอาขอปรุงเพิ่มด้วยปาปริก้านิดนึงนะ บางคนเขาก็ใส่นะ อย่างเช่น เอ่อ อะไรนะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะจ๊ะ เขาเรียกว่าอะไร พี่สะใภ้ของ เอ่อ คุณสามี จริงๆก็ไม่อยากจะเรียกสะใภ้ คือมันค่อนข้างจะสับสนตรงไหนรู้ป่ะ พี่สะใภ้ของพ่อละมุดอะ ก็คือเป็นลูกของลุงแท้ๆของพ่อละมุด แล้วฉันจะเรียกว่ายังไงดี เรียกลูกพี่ลูกน้องก็ได้ จะเรียกลูกไอ้อะไรนะ พี่สะใภ้ก็ได้ แต่คือเขาเป็นแบบอายุน้อยกว่าไง อายุน้อยกว่า เอ่อ พ่อละมุดไง เราก็สับสนก็โอเคโอเค เรียกพี่สะใภ้เหรอเนาะ จะได้ไม่งงเนาะ เอาละเอาละใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วแหละ แล้วต้องบอกว่าก่อนหน้านี้KhunTaoใส่พริกไทยดำลงไปหน่อยนึงนะคะ ให้มันมีรสชาติแบบเผ็ดนิดนึงนะ เผ็ดหอมพริกไทยนิดนึงเนาะ ก็จะปิดไฟเลยนะคะ รีบรีบรีบ ตักใส่จานกันเลย น่ากินใช่ไหมล่ะ นี่ก็เลอะจานกะจะให้สวยๆหน่อยอะ ไม่เป็นไร ธรรมชาติ นี่นะคะ หันมาทางด้านนี้จะได้ไม่เห็นไอ้ส่วนที่เลอะนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เอาละจ้ะ เอาไปเสิร์ฟพ่อละมุดก่อนนะจ๊ะ